พูดถึงเรื่องนี้นะคะทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็ได้ออกหนังสือมาเพื่อขอความร่วมมือจากทางสมาชิกวุฒิสภาค่ะบอกว่าอยากจะให้สมาชิกสวเนี่ยสละเงินเดือนส่วนตน ห้าหมื่น บาทเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะคะซึ่งก็ทำให้มีหลายฝ่ายมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในรายละเอียดวันนี้เดี๋ยวไปดูทัศนะกันหน่อยทั้งสสและสวเลยนะคะเริ่มจากคุณเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกถึงประเด็นนี้นะคะบอกว่าคุณชวนหลีกภัยประธานสภาเคยแสดงความเห็นไว้แล้วว่าสภายังไม่มีความคิดเรื่องการหักเงินเดือนสสเพราะสสดูแลประชาชนอยู่แล้วสสเนี่ยต่างจากสวที่มีนายพรเพชรวิชิตชลชัยขออภัยค่ะนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาได้ขอความร่วมมือให้สวบริจาคเงินเดือนคนละไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น เข้ากองทุนสู้โควิดทั้งสสและสวนั้นต้องบอกว่ามีบริบททางการเมืองที่แตกต่างกันส่วนตัวไม่ขัดข้องยินดีที่จะบริจาคและเป็นสิทธิ์ของสสแต่ละบุคคลที่จะบริหารจัดการกับเงินเดือนของตัวเองอย่างไรความเป็นจริงสสทุกคนต่างก็รับผิดชอบพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้วต้องช่วยแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้สสคนไหนไม่สนใจช่วยเหลือประชาชนคุณก็เสี่ยงในการสอบตกในการเลือกตั้งรอบหน้าค่ะ มาดูคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์กันบ้างจากพรรคไทยศรีวิไลได้ยื่นหนังสือต่อเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรโดยบอกว่าส่วนตัวเนี่ยนะขอบริจาคทั้งเงินเดือนทั้งเงินประจำตำแหน่งเข้ากองทุนสมทบป้องกันโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลบริจาคตั้งแต่งวดวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือจนกว่าจะยุบสภาหรือหมดวาระสภาผู้แทนราษฎรรวมๆแล้วก็จะเป็นเงินประมาณ สี่ ล้านบาท คุณมงคลกิจบอกว่าเพราะวิกฤตนี้เนี่ยมันร้ายแรงไปทั่วโลกไม่มีใครทราบได้ว่าวิกฤตนี้จะจบลงเมื่อไหร่ล่าสุดรัฐบาลก็ออกพรก.กู้เงินกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทถือเป็นการกู้ครั้งสุดท้ายและจะกู้ไม่ได้อีกและหากแก้ปัญหานี้ไม่ได้ภายในหกเดือนสุดท้ายก็เหลือแค่การขายทรัพย์สินในประเทศค่ะ คุณเต้บอกว่าสสหรือสวคนอื่นจะทำตามหรือไม่ก็ขอให้เป็นดุลพินิจส่วนบุคคลและขอขอบคุณนายศิระเจนจาคะที่จุดประกายเรื่องนี้ขึ้นมานอกจากนี้ยังเรียกร้องไปยังบรรดานายทุนและเจ้าสัวให้ออกมาช่วยกันแก้ปัญหานี้ด้วย ขณะเดียวกันมีทัศนะจากคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะคุณนิพิฏฐ์บอกว่าประเภทที่บอกว่าตัวเองจะบริจาคเงินช่วยโรคระบาดเนี่ยท่านพูดว่าท่านบริจาคก็ไม่รู้ว่าบริจาคจริงหรือเปล่าเพราะไม่เห็นท่านไปบริจาคที่ไหนแต่พูดแล้วหล่อพูดแล้วสวยดูดีท่านเข้าใจเล่นกับประชาชนว่างั้นเถอะก็ไม่รู้ว่าคุณนิพิฏฐ์หมายถึงใครนะคะคุณนิพิฏฐ์บอกว่าถ้าถามผมว่าควรบริจาคหรือเปล่าผมก็ตอบว่าท่านควรบริจาค ส่วนจะให้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปเองไม่ต้องบริจาคเงินเดือนทั้งหมดหรอกอย่างนี้สภาเขาจะได้หักเงินเดือนท่านได้ คุณนิพิฏฐ์บอกว่าตัวคุณนิพิฏฐ์เองเป็นผู้แทนนอกสภาเป็นประเภทเป็นประเภทเบี้ยน้อยหอยน้อยแต่ก็บริจาคให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพัทลุงเพื่อจะช่วยรักษาโควิด สิบเก้า ไปแล้วเป็นคนแรกๆด้วย หนึ่งหมื่น บาทไม่ต้องมีใครบังคับอันเนี้ยของจริงอีกคนนึงนะคะคือคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณอนุสรณ์บอกว่าสสเพื่อไทยแม้จะไม่ประกาศสละเงินเดือนแต่โดยธรรมชาติก็สละอยู่แล้วก็คือการไปจัดหาหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจัดหาอาหารส่งพี่น้องประชาชนเรื่องของการเสนอตัดเงินเดือนสสแล้วไปโปะเป็นงบประมาณเพื่อนำไปช่วยเหลือหรือให้สสตัดเงินเดือนแล้วไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เลยเข้าใจว่าอย่างหลังเนี่ยน่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากกว่าขณะที่นายกิตติศักดิ์รัตนวราหะสวนะคะก็บอกว่าไม่เห็นด้วยนะถ้าจะให้สวสละเงินเดือนทั้งหมดไปช่วยแก้สถานการณ์นี้ เพราะอะไร คือต่อให้สสสวสละเงินเดือนสามเดือนก็ได้เงินมากสุดแค่สามร้อยกว่าล้านบาทไม่สามารถนำไปแก้ไขอะไรได้มากสสและสวทุกคนไม่ได้รวยเหมือนกันหมดบางคนมีแค่เงินเดือนอย่างเดียวแต่ก็มีภาระค่าใช้จ่ายในการลงพื้นที่มากดังนั้นการสละเงินเดือนจึงไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาได้ทั้งประเทศ แล้วประเทศไทยก็ยังไม่สิ้นไร้ไม้ตอกถังแตกถึงขนาดที่ว่าต้องให้สสสวข้าราชการมาสละเงินเดือนกันหมดเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจริงๆเขาก็มีงบประมาณในการช่วยเหลืออยู่แล้วค่ะ นั่นก็เป็นนานาทัศนะนะคะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะในฐานะที่เราเป็นประชาชนเป็นเจ้าของภาษีเป็นเจ้าของรายได้ของแผ่นดินเนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรว่าควรหรือไม่จะสละเงินเดือนตัวเองแล้วควรจะต้องสละเท่าไหร่นะคะแต่พูดถึงวันนี้เราจะมาขมวดปมเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าสมมติว่าสละเงินเดือนจริงๆเนี่ยมันจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้มาไล่เรียงกันนะคะไปเริ่มต้นกันที่เงินเดือนของสสกับสวกันก่อนเลยนะคะในส่วนของสวเนี่ยเรามีทั้งสมาชิกวุฒิสภามีสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็นตำแหน่งประธานวุฒิสภาประธานวุฒิเนี่ยจะมีเงินเดือน เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าบาทมีเงินเพิ่มให้ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทรวมเต็มๆเนี่ยรับไปเดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ถัดมานะคะเป็นรองประธานวุฒิสภาค่ะก็จะมีเงินเดือนนะคะ เจ็ดหมื่น กว่าบาทเงินเพิ่ม สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะคะที่มาดูสวบ้างสวเนี่ยเงินเดือน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะคะแล้วก็มีเงินเพิ่ม สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาทรวมแต่ละเดือนเนี่ยได้รับ หนึ่งแสนห หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ นั่นก็เป็นเงินเดือนของสวแล้วก็ประธานและรองประธาน ทีนี้สวแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีคนที่อยู่เคียงข้างเขานะคะได้เต็มที่ แปด คนแปด คนนี้แบ่งเป็นใครบ้างก็จะมีผู้เชี่ยวชาญประจำตัวมีผู้ชำนาญการประจำตัวแล้วมีผู้ช่วยสวซึ่งสามตำแหน่งนี้แปดคนเนี่ยเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยเงินเดือน สองหมื่นสี่พัน เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่านอกจากสวเนี่ยจะได้รับเงินเดือนของตัวเองแล้วยังมีคนที่พ่วงมาอีกแปดคนก็จะต้องได้รับเงินก้อนนี้ด้วยถัดมาค่ะ เนี่ยนะคะแล้วทีนี้ถ้าเราเอาทุกตำแหน่งมารวมกันนะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่ประธานวุฒิสภามีหนึ่งคนรองประธานวุฒิมีสองคนสวเนี่ยมีสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนแล้วถ้าเราให้ผู้เชี่ยวชาญที่รายล้อมอีกเนี่ยแปดคนต่อหนึ่งสมาชิกวุฒิสภาก็คูณสองร้อยห้าสิบเข้าไปเนี่ยนะคะก็จะกลายเป็นเดือนนึงเนี่ยทั้งสภานะทั้งวุฒิสภาเนี่ยก็จะจ่ายอยู่ที่เดือนละ หกสิบล้านหกแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะนี่คือเงินก้อนทั้งหมดอาถัดมาอีกค่ะ เรามาดูสสกันบ้างคือสสเนี่ยจริงๆในสภาต้องมีห้าร้อยคนนะคะแต่ว่าด้วยผลพวงจากคำสั่งยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วก็มีบางคนเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ไปด้วยก็ทำให้เหลือสสเต็มสภาอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบแปดคนเงินเดือนประธานสภาก่อนเลยนะคะเงินเดือนเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแล้วก็ยังมีเงินเพิ่ม ห้าหมื่น บาทนะคะรวมเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กว่าบาท ส่วนรองประธานสภาก็จะมีสองท่านนะคะเงินเดือนเนี่ย เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาทมีเงินเพิ่มอีก สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมเดือนหนึ่งนะคะได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทส่วนสสเฉยๆเงินเดือน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะคะแล้วก็จะมีเงินเพิ่ม สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาทรวมเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะทีนี้เหมือนกันกับสวเลยก็คือสสคนหนึ่งจะมีคนลายล้อมได้เช่นเดียวกันถัดมาค่ะ ก็จะลายล้อมได้แปดคนนะคะตำแหน่งแรกเลยคือมีผู้เชี่ยวชาญประจำตัวนะคะเงินเดือน สองหมื่นสี่พัน บาทมีผู้ชำนาญการประจำตัวเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วยังมีผู้ช่วยสสเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่ก็จะเป็นแปดคนที่รายล้อมสสหนึ่งคนเราลองมารวมตัวเลขดูนะคะ ถ้ารวมแล้วประธานสภาหนึ่งคนนะคะรองประธานสภาสองคนสมาชิกสสสี่ร้อยห้าสิบแปดคนสสคนหนึ่งมีคนรายล้อมแปดคนก็คูณเข้าไปถ้าเต็มสภาสี่ร้อยแปดสิบแปดคนเดือนนึงเนี่ยรัฐบาลจ่ายให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นเงินเดือนละ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่ก็เป็นเงินกลมๆนะคะแถมให้อีกค่ะไปดูเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ ในส่วนของนายกรัฐมนตรีมีเงินเดือน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะส่วนรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็จะมีเงินเดือน หนึ่งแสนหนึ่งห หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะคะแล้วก็ถ้ารองนายกรัฐมนตรีก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ถ้าเป็นรัฐมนตรีช่วยล่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาท แล้วถ้าร่วงลงมาหน่อยเป็นที่ปรึกษานายกนะคะก็จะประกอบไปด้วย ห้า คนนะคะ คนหนึ่งเนี่ยเงินเดือน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ขออภัยหมายถึง ห้า คนรวมกันนะคะ แล้วที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีอีก ห้า คนนะคะ เงินเดือน เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถัดมาอีกค่ะ ก็จะมีตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีของกระทรวงต่างๆนะคะ มีรัฐมนตรีประจำมีที่ปรึกษาของรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยรวมแล้ว สิบเจ็ด คนนะ คิดเป็น เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ รองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมือง แปด คน เงินเดือน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ บาท ส่วนรองโฆษกประจำสำนักนายกมี สาม คนนะคะ เงินเดือน หกหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ บาทแล้วก็จะมีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีคนเดียวนะคะ ก็คือเงินเดือน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หนึ่ง คน เงินเดือน เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ และเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หนึ่ง คน เงินเดือน หกหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะของค่าตอบแทนทั้งหมดก็ให้คุณผู้ชมลองชั่งน้ำหนักกันดูนะคะ แล้วก็ยังมีอีกค่ะ มี เงินของเจ้าหน้าที่ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามสิบ คนนะคะเงินเดือน สี่หมื่น บาท ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีของแต่ละกระทรวงเนี่ยสิบสาม คน เงินเดือน หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ บาท เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สิบหก คนนะคะเงินเดือน หกหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ บาท ก็เป็นภาพรวมของตัวเลขที่จะต้องจ่ายให้กับคณะทำงานของรัฐบาลรวมไปถึงสวแล้วก็สสด้วย คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรชั่งใจอย่างไรว่าควรจะต้องมีการเจียดในส่วนนี้หรือไม่หรือจริงๆแล้วมันควรจะต้องสมัครใจหรือเปล่าเพราะแต่ละคนก็มีโจทย์ชีวิตที่แตกต่างกันมีรายรับรายจ่ายไม่เหมือนกันอันนั้นก็นานาทัศนะกันไปนะคะก็อยู่ที่สุดท้ายแล้วจะ ลงเอยอย่างไรใครจะเป็นคนเริ่มเงินตั้งต้นกองทุนนี้ก็ต้องจับตากันต่อนะคะทีนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันกันหน่อยนะคะก็เป็นการแถลงประจำวันโดยคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินค่ะโฆษกสบควันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะคะเพราะว่ามีตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็ต่ำกว่าร้อยนะคะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ รายนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองรายทีนี้เรามาดูผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมาสองรายกันก่อนเลยนะคะรายแรกเนี่ยเป็นผู้ป่วยชายสัญชาติฝรั่งเศสอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีนะคะไม่ได้มีโรคประจำตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลชลบุรีค่ะได้รับการเอ็กซเรย์ปอดแล้วพบว่าปอดอักเสบมีผลตรวจยืนยันนะคะพบว่าเป็นไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่สองถ้านับทั้งประเทศก็เป็นรายที่สามสิบสองเนี่ยนะคะเป็นผู้ป่วยชายสัญชาติไทยอายุ แปดสิบสอง ปี มีอาการไข้ไอเหนื่อยหอบ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ คุณหมอเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจ แต่อาการไม่ดีขึ้น แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ ในส่วนของผู้ป่วยใหม่ที่เพิ่มมา ห้าสิบสี่ รายจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้ ยี่สิบสอง ราย กลุ่ม สอง เป็นผู้ป่วยใหม่ ยี่สิบเอ็ด รายนะคะ ก็จะแบ่งเป็นคนไทยกลับจากต่างประเทศ สาม ราย คนต่างชาติกลับจากต่างประเทศ สอง ราย ไปสถานที่ชุมชน สี่ ราย ประกอบอาชีพเสี่ยง แปด ราย กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ สี่ ราย แล้วกลุ่ม สาม ก็คือกลุ่มที่ได้รับผลยืนยันแล้วแหละ แล้วก็รอสอบสวนโรค หก รายนะคะ ส่วนกลุ่ม สี่ คือกลุ่มที่มาจากอินโดนีเซียค่ะ ที่ไปร่วมกิจกรรมทางศาสนานะคะ แล้วเข้ารับการกักตัวเนี่ยทั้งหมด ห้า ราย คือถ้าจำได้ก่อนหน้านี้มีคนกลับจากดาวะนะคะ เจ็ดสิบหก ราย แล้วก็เมื่อวานเนี่ย สี่สิบสอง รายติดเชื้อวันนี้เพิ่มอีก ห้า กลายเป็นติดเชื้อ สี่สิบเจ็ด รายจาก เจ็ดสิบหก คนที่กลับมานะคะ โดยสรุปวันนี้มีผู้ป่วยรักษาหายแล้วกลับบ้านได้ เก้าร้อยสี่สิบ รายนะคะ ยังอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตรวม สามสิบสอง ราย มีผู้ป่วยสะสม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายค่ะ นอกจากนี้คุณหมอทวีสินยังระบุด้วยนะคะว่ากระทรวงวัฒนธรรมได้ออกแนวปฏิบัติในช่วงเทศกาลสงกรานต์แน่นอนแหละว่างดเว้นการจัดงานสงกรานต์ทุกระดับนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เดี๋ยวไปฟังชัดๆจากนายแพทย์ทวีสินค่ะ
วัฒนธรรมได้ออกมาเป็นประกาศกระทรวงวัฒนธรรมเรื่องแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับเทศกาลประเพณีสงสงกรานต์นะครับก็พบว่า สิ่งที่ท่านต้องให้ใช้เป็นแนวทางปฏิบัติสักประมาณ สี่ห้า ข้อผมกล่าวบางข้อนะครับเช่น งดเว้นการจัดงานสงกรานต์ในทุกระดับอันนี้กระทรวงสาธารณสุขเห็นด้วยเลยครับ แล้วก็งดเว้นการเดินทางกลับภูมิลำเนาอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าพอเราบอกว่าเป็นพรกฉุกเฉินแล้วนะครับรถประจำทางอะไรทั้งหลายหลายๆอย่างก็จะ ปิดไปนะครับไม่ได้เดินทางกันแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ในภูมิลำเนาหรือว่า อยู่ในที่ที่ที่ตั้งของท่านณตอนนี้ครับไม่ต้องกลับไป งดเว้นการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในทุกกรณีเพราะท่านก็ทราบอยู่แล้วนะใกล้ชิดกันถ้ารดน้ำนี่ไม่ถึงเมตรนึงแน่ๆนะครับตอนนี้งดเลยครับ
เนี่ยนะคะก็ให้งดไปก่อนในปีนี้นะคะทางร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครได้ออกประกาศให้พื้นที่กรุงเทพงดขายสุราประเภทหนึ่งและสองที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายทั้งขายปลีกหรือขายส่งตั้งแต่วันที่สิบเมษายนถึงยี่สิบเมษายนเพื่อลดการสังสรรค์รวมตัวของพี่น้องประชาชนในช่วงที่มีการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสค่ะ นี่ก็เป็นสถานการณ์เบื้องต้นในบ้านเรานะคะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งลิงโลดกับตัวเลขที่มันต่ำกว่าร้อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันก็ยังมีอยู่บ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยโอกาสเพิ่มขึ้นมันมีแน่นอนค่ะคุณเนคะ